สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กับ Team KolDum คลิปนี้อาจจะมาแปลกๆหน่อยนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นคลิปไวๆ อาจจะไม่ได้คิดเยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ ซึ่ง ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง ความ น่าเล่นของแฟกเบิร์กแล้วก็ความไหวของมันใน meta ของ CP05 นี้นะครับ ก็มาพูดกันเลยนะครับ อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมกันนะครับ เอามาทำเพื่อเดี๋ยวช่องร้างนะครับ ผมขี้เกียจตัดคลิปวันนี้นะครับ ก็จะเป็นการพูดไวๆ ไม่อาจจะไม่ได้ใส่ใจเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็มาเริ่มต้นกันที่ ทามายุระนะครับ อาจจะเหนื่อย ผมไม่เคยเจอนะทามายุระเนี่ย ถ้า สิ่งเดียวที่ทำให้ทามายุระน่ากลัวเลยก็คือ เวลาเขาปาออเดอร์มาเนี่ย แล้วถ้าเราไม่ได้เพอเนี่ย บอกเลยว่าเหงา เหงาเกือบทุกเลนนะครับ ผมก็ให้เหนื่อยแล้วกัน แต่ทางเขาไม่มี retire ซึ่ง แฟกเบิร์ไม่ค่อยชอบ retire แล้วก็ vanguard เขาเนี่ยไม่ค่อยที่จะ กดดัน เพราะฉะนั้นผมให้เหนื่อยไปก่อนนะครับ เฮกซอผมก็ให้เหนื่อย เปิดมาไม่ค่อยดี เฮกซอเนี่ยยังไงมันเรียงกอง แล้วเขาอาจจะ มันก็เหนื่อยใจนะครับ เหนื่อยใจก่อนเลย ถ้าเขาได้บอร์ด ก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาอาจจะเก็บไปตกแดมก็ได้เหมือนกัน ก็ถือว่าเป็น deck ที่เล่นด้วยเหนื่อยนะครับ บาฟก็เหนื่อย นะครับ เนื่องจาก van 2คีแล้วก็แต่ละข้างค่อนข้างแรง นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็อาจจะเอาให้เหนื่อยนี่ละกัน แล้วก็มี retire นิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ยังพอเล่นได้สำหรับ tier list เนี่ยมันก็ยังไงมันก็เล่นได้หมดทุก tier แหละ แต่แค่ความอยากเจออะไรประมาณนี้นะครับสำหรับผมนะ แล้วซองเลย boost ถือว่าเป็น deck ที่ boost ก็คือ boost นั่นแหละครับ ก็เล่นเหมือนกับทุกคนบาติออนถือว่าเฉยๆนะ แต่ว่าเป็น deck ที่วิ่งแรงนะครับ ก็ต้อง กลัวไว้ก่อน เอาอันนี้มาแล้วกัน DN นะครับ DN ก็คือ DN แต่เขาได้โมเขาก็โหดแหละ แต่เอาต่อมาเป็นพวกไดโมกันเลย อันนี้จะพอ หน้าเขาจะอันนี้กว่านิดนึงกว่า DN เพราะ DN เนี่ย เขาอาจจะใช้เลียแล้วเลียค้างบอร์ด แต่ว่านี้ เลียเขาจะไม่ค้างบอร์ดนะครับทำให้เขาไม่ค่อยกลัวเลยได้ โอเค เอานั้น deck ลูกแวนมาเลยฟอร์เทียนะครับ deck ใช้เลียซึ่งเรามี retire ตลอด ใน deck มันไม่ค่อยเก่งอยู่แล้วแหละ วันนี้นะครับ โอเคเทเกียก็ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่นะ แต่ว่าถ้ามี promo แล้วเขาจะค่อนข้างที่จะเสถียรพอสมควร แล้วก็มือค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่า van เนี่ยไม่ค่อยกดดัน แล้วก็ไม่มี retire ซึ่งก็พอเล่นได้นะครับ ไม่มีอะไรเยอะขนาดนั้น เอา 05 ก่อนแล้วกันแฟนทอมนะครับ ผมให้เฉยๆนะเนื่อง van เขาวิ่ง2คีก็จริง แต่ว่าเนื่องจากเขาถึงแม้ 05 จะมาแล้ว แต่มัน deck มือไม่ค่อยเยอะอะไรขนาดนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นผมให้เฉยๆไปก่อนแล้วกัน เอวานะครับผมก็ให้เฉยๆเพราะ van เขายืน18ไม่เพอแต่ว่าชุดแบทแมนผมจำชื่อไม่ได้ ถ้าเขามีออเดอร์เนี่ยถือว่าจะค่อนข้างที่จะ เลือกได้เยอะพอสมควรถ้าเขามีออเดอร์ ก็ แต่ถ้าเขาไม่มีออเดอร์ก็ยังเฉยๆดีถ้าเขามีออเดอร์ก็เฉยๆดีแต่ว่า ถ้ามีออเดอร์จะดีกว่านะครับแต่ว่าเอวาเนี่ย van มันไม่กดดันอะไรขนาดนั้นเพราะฉะนั้นยังไม่ค่อยน่ากลัว นะครับ นะ05มาเจสมาเลยมาเจสเนี่ยผมอาจจะให้เหนื่อยนะ ถ้าเขาดวงดีหน่อยอาจจะให้เหนื่อย ถ้าเราเพอมาเนี่ยเราจะถ้าเราเพอหรือว่าเริ่มก่อนเนี่ยเราจะ อาจจะเฉยๆนะครับแต่ว่าผมให้เหนื่อยก่อนเลยกัน เพราะว่าเนื่องจากเราตีคาบเส้น13แล้วเขายืน15ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่นะครับ โอเคต่อมาเป็นใครโลโลวาโลโลวาให้เฉยๆเหมือนกันนะครับเนื่องจาก deck เขาไม่มีอะไรเป็นพิเศษเลยนอกจากตีค่อนข้างแรงนะครับมีออเดอร์จาก05แล้วก็ตีแรง ขึ้นเยอะแต่ว่ายังไง deck ก็มีลูกเล่นไม่ได้เยอะขนาดนั้นนอกจากแห่ค่อนข้างดี ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับเพราะฉะนั้นให้เฉยๆอาร์คิออสถือว่าค่อนข้างชิลนะครับเพราะว่าเป็น deck ที่ไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วย นะครับ โอเคสำหรับ05ก็น่าจะหมดแล้วเพราะฉะนั้นเอา Office อันนี้รวมร่าง Mask ด้วยนะครับเพราะว่าปกติคนเขาน่าจะเล่น Mask กันเพราะฉะนั้นเปลี่ยนนี้เป็น Office Mask Office Mask เนี่ยผมให้ อาจจะให้วันนี้เลยเพราะว่า deck เขาก็ไม่มีอะไรเยอะขนาดนั้นนะอาจจะมี retire นะแต่ก็แล้วแต่ deck แล้วแต่ list เลยแหละแต่ว่าถ้าเขาเล่น Office Mask เนี่ย เขาจะลบมือลบ1ทุก turn นะครับถือว่า เป็น deck ที่ก็สลับกันวิ่งไปนะครับ เรามียิงก็ดีกว่าถ้าเจอร่างแรกเนี่ยยิงเราจะไม่ค่อยอันนี้ขนาดนั้นแต่ว่าเจอร่าง2เนี่ยยิงเราจะมีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดีพอสมควร นะครับ เอาแมกโนเลียแล้วกันแมกโนเลียก็ ค่อนข้างที่จะพอใช้ได้ นะครับ แต่พวกเกรด4พวกเนี้ย เนื่องจาก meta นี้เลยนะครับยังไงเราเริ่มก่อนมันก็ค่อนข้างดีกว่าอยู่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้น บาง deck เนี่ยเริ่มก่อนเริ่มหลังมันก็มีผลพอสมควรครับเอา deck นี้ไป ส่วนไคลิก็เป็น deck ที่น่ากลัวนะครับ แต่ยังไง van เขาก็ไม่ค่อยที่จะ กดดันขนาดนั้นแต่ว่าเขามี3ได้เนาะ ก็ถือว่าเป็น deck ปกติแหละแต่ว่าก็เป็น deck ที่โหดอยู่แล้วนะครับ โอเค สำหรับปีกผมอาจจะให้เยอะกว่านี้หนึ่งเพราะว่า van แล้วแต่ list เขาด้วยนะครับถ้าปีกดำเนี่ยจะง่ายหน่อยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็เล่นปีกขาวแหละเนาะเรารวมๆกันแต่ว่า ปีกขาวจะเป็นปัญหานะครับเพราะว่า van จะ2ได้แล้วเอ้ย van จะ2ชิ นะครับแล้ว2ชิเล่นด้วยยาก นะครับ ต่อมาว่าแมวนะก็ถือว่าเล่นยากอยู่นะ แมวมันเล่นยากนะครับ แต่ว่ายังไงก็เป็น deck ที่ไม่มี retire เนาะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า deck นี้มันค่อนข้างเฉยๆ นะครับสำหรับแมว ซึ่งเขาใช้ rear เยอะด้วย แล้วเขาต้อง keep rear ไว้บางทีนะครับ แล้วเรามียิงเขาก็ต้อง สละ rear ไปอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นผมให้เฉยๆเนาะ โอเคต่อมาเป็น กาเบเดียครับ เป็น deck ที่ Vanguard ร้องไห้นะครับ ระเบิดเวลานะครับ ถ้าเขาได้ over คุณตายนะครับ แต่ว่า ยังไม่ค่อยแพ้เท่าลิสแต่ก่อนแล้ว แต่ก็ถือว่ายังเป็น deck ที่น่ากลัวมากๆอยู่นะครับ มียิง board ทุก turn van 2 cri ซึ่งถ้าเขาลง 5 เนี่ย คุณไม่สามารถวัด คุณจะวัด van ก็ได้แหละ แต่ว่าถ้าโดน cri ไปรอบเดียวก็4 cri นะครับเป็น deck ที่เล่นยาก เล่นด้วยยากต่อมาซอก้านะครับ จะดีกว่านี้นิดนึง อ่ะ ซอก้าเนี่ย มัน ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ van ไม่ค่อยกดดัน ส่วนสองข้างเนี่ย ก็แล้วแต่นะครับว่าเขาทำอะไรมาบ้าง แต่ว่าเป็น deck ที่ไม่ค่อยกดดันเลยเยอะขนาดนั้นนะครับสำหรับซอก้าเนาะ เพราะเขาก็เล่น3 wave เหมือนเดิมไม่มีอะไร โอเคต่อมาเนวาน่าครับ ผมอยากให้ chilling นะสำหรับเนวาน่า แต่ผมให้เฉยๆ เพราะว่า คนส่วนใหญ่ที่เล่นเนวาน่าเนี่ยเขาจะเล่นโมนะครับ แล้วเป็นไรไม่รู้นะครับผมจะแพ้เนวาน่านะครับ เพราะฉะนั้นผมให้เฉยๆ เพราะว่าเป็น deck ที่วิ่งแรง แล้วก็น่ากลัว แต่ว่าสำหรับเราเนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะ chill พอสมควร เพราะว่าเรามียิงทุก turn นะครับ แต่ว่าก็เป็น deck ที่เล่นด้วยแล้วกดดันอยู่เพราะว่ามียิง dam นะครับ โอเคพอต่อมาเป็นบาโล ไม่คล้ายบูทนะครับ มันเป็นตัวที่ถือของเล่นต้องถือของเล่นไว้ เริ่มก่อนก็จะดีนิดหนึ่ง แต่เริ่มหลังก็ไม่รู้นะครับ โอเค ต่อมาก็เป็นยูจีน เอาไว้หมอลำเลย โหดมาก นะครับ อันนี้เอาไว้ chilling เพราะว่า deck มันกาก นะครับ โอเค อันนี้ก็ chill เหมือนกัน เพราะว่า มันกาก ต่อมาอันนี้เลย คุกเนี่ยอาจจะไม่น่ากลัวเท่ากาเบเดียนะครับ เพราะว่า turn 3รายแรกเขาทำอะไรไม่ค่อยได้ นะครับ แต่ว่าต่อมาเนี่ย ก็ต้องเหนื่อยหน่อย สำหรับเกรด4ที่ลงมาเอา soul 2เอามือ2เอาบอร์ด2ซึ่งเขาจะได้อยู่แล้ว นะครับ แต่ว่า เรามีตัวคืนคอร์สอยู่ อาจจะไม่ได้แพ้ขนาดนั้น แต่ก็ถือว่า ค่อนข้างหมอลำนะ ผมให้หมอลำเลย มันเล่นด้วยยากต่อมาก็เป็น ตัวของคาริซ่านะครับถือว่า chill เพราะว่า เขาไม่ค่อยมีอะไรเยอะขนาดนั้น แล้วก็เป็นตัวที่ต้อง keep board อย่างมาก ซึ่งเรา retire 2แล้วไม่เราชิว วิเลต้านะครับ วิเลต้าถือว่า เป็นตัวที่ต้องการของเล่นเนาะแล้วก็บางทีมืออาจจะมีออเดอร์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้โหดอยู่แล้วแหละสำหรับวิลิต้านะครับ เพราะฉะนั้นผมให้ชิว ก็ประมาณนี้นะครับ อาจจะเป็นคลิปไวๆแล้วผมก็จะไม่ได้พูด อะไรเข้าลึกอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่ได้เจอเยอะขนาดนั้น ไม่ได้เป็นคนที่แข่งบ่อยอะไรขนาดนั้นนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นความคิดส่วนตัวนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากฟังมากกว่านี้ก็บอกได้นะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วไม่ค่อยสบายนะครับ ก็ อย่าลืม ไปเล่นวันกองทัพเรือกันนะครับ ทุกคนใครเขาเล่น เรือธงกัน ไม่มีใครเล่นเรือธง